วันนี้มาทำแกงส้มใบกะเพราปลากระบอกกันจ้า ส่วนประกอบก็จะมีปลากระบอก เกลือ พริกแกง น้ำตาลปี๊บ กะปิ น้ำ น้ำมะขาม ใบกะเพรา แล้วก็น้ำปลาจ้า มาเริ่มทำกันเลยจ้า อันดับแรกก็ใส่พริกแกง น้ำตาลปี๊บ กะปิลงไปในหม้อเลยจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยจ้า แล้วก็คนให้พริกแกงละลายนะจ๊ะ แล้วก็มาใส่มะขามเปียกลงไปเลยจ้า ถ้าเป็นแกงส้มมะละกอหรือแกงส้มมะรุมต้องใส่มะขามเปียกลงไปทีหลังนะจ๊ะ ไม่งั้นมะละกอกับมะรุมมันจะไม่สุกจ้า แล้วก็ตั้งหม้อเลยจ้า รอให้น้ำได้ที่แล้วค่อยใส่ปลานะจ๊ะ ไม่งั้นปลาจะคาวจ้า ลืมใส่น้ำปลานะจ๊ะเพื่อนๆ ทีมๆ เกือบลืมจ้า น้ำได้ที่แล้วมาใส่ปลากันเลยจ้า ได้แล้วก็มาใส่ใบกะเพรากันเลยจ้า ใบกะเพราเห็นเยอะๆ เดี๋ยวมันก็ยุบนะจ๊ะ พอใบกะเพรายุบแล้วเดี๋ยวมาชิมกันเลยจ้า ชิมกันเลยจ้า เป่าก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวลวกปากจ้า อร่อยมากเลยจ้า